สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ฉันก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำที่ฉันใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละนี่ขมิ้นเวียดนามตาพลอยแดงนี่ฉันใช้ลงไก่ฉันนี่ เนี่ยตัวอย่างดีเออเช็ดน้ำติดง่าย นี่นี่นี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเป็นขี้กากไม่ต้องกลัวตึงตัว ไม่ต้องกลัวขนที่หยาบกระด้างครับผมนี่ ใช่ผสมน้ำเปล่าได้ใช่ผสมเหล้าได้ครับผม ขมิ้นเวียดนามตาพลอยแดง ฉันใช้นี่แหละ ลงเช้าล่างเย็นลงเช้าล่างเย็นไม่ต้องกลัวว่าจะตึงตัว ฉันทำแบบนี้มาเป็นประจำครับเออ ไก่ฉันไม่มีตึงตัวหรอก ถ้าคนไหนสนใจครับผลิตภัณฑ์นี่ก็นี่มันมี ช่องทางการติดต่ออยู่ หรือติดต่อไปทางโดยตรงเลยนาเพจ ของดีฉันก็เลยมาบอกต่อจ้ะไอ้คนคุก